มีเรื่องดีๆ มีประโยชน์ มีสาระมาฝากพี่น้องครับ พี่น้องผู้อยากนอนไฮ่นอนนา บ่มีน้ำสะอาดใช้ครับพี่น้อง ไฟฟ้าบ่ถึง ประปาไปบ่ถึง บ่มีน้ำสะอาดใช้ มื้อนี้ผมมีแนวสิมาบอกมาแนะนำกันครับ ใช้ประโยชน์จากรถไถเก่าครับพี่น้อง รถไถเดินตาม สิใช้งานอยู่แล้ว หรือว่าบ่ทันได้ใช้งานก็ใช้ได้เด้อพี่น้อง นี่อย่างของผมเป็นตัวอย่างครับ มีรถไถเดินตามอยู่แล้ว เฮาก็ให้ช่างเจาะน้ำเพิ่นมาเจาะน้ำให้เนาะพี่น้อง อย่างของผมนี่เป็นท่อ 6 นิ้วครับ ค่าจ้างก็สิอยู่ประมาณนิ้วละ 1,000 นะครับพี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณ 5,000 นั่นล่ะ แล้วก็ไปซื้อหัวปั๊มลมเด้อพี่น้องมาใส่นี่ หัวปั๊มลมตัวนี้สิเป็นเครื่องประมาณ 5 แรงครับพี่น้อง ผมติดตั้งไปโดนแล้ว ผมบ่แน่ใจครับ น่าจะเป็น 5 แรงครับผม การติดตั้งก็ไปหาช่างคือกันตัวนี้พี่น้อง เพราะว่าผมเฮ็ดเกี่ยวกับพวกตัดพวกเจาะอิหยังบ่เป็น หรือว่าบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม ก็ให้ช่างเพิ่นมาวัดมาแทกมาติดตั้งให้แหละครับ ตัดเหล็กกล่อง เหล็กกล่องไม้ขีดเนาะเพิ่นเอิ้น ก็เอามาติดตั้งใส่ทั้งตัวรถไถนั่นแหละครับพี่น้อง ถ้าไปซื้อโซลาร์เซลล์ก็สิ 2-3 หมื่นพุ้นล่ะพี่น้อง ครบชุด จั่งสิได้น้ำสะอาดไว้ใช้ครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮามีรถไถอยู่แล้ว แล้วก็เฮ็ดอย่างที่ผมแนะนำนี่ รวมทุกอย่างแล้ว ทั้งค่าจ้างค่าหยังนี่ ก็สิตกอยู่หมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง โอ้ ลดต้นทุนไปได้หลายหมื่นอยู่พี่น้อง นี่มีน้ำสะอาดไว้ใช้แบบชิวๆ เลยครับผม